สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาสอนการติดตั้ง Appserv นะคะ มันจะมีขั้นตอนยังไงเราก็ไปดูกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเรากดเข้า Google Chrome นะคะ จากนั้นพิมพ์คำว่า Appserv นะคะ กดคลิกลิงก์แรกเลยนะคะ มันจะมีคำว่าดาวน์โหลดแล้วก็กดดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลดอีกครั้งค่ะ สำหรับมันก็จะรอดาวน์โหลดนิดนึงนะคะ มันเสร็จแล้วก็จะขึ้นที่มุมขวานะคะ ถ้าสำหรับใครที่เสร็จแล้วก็สามารถคลิกเปิดได้เลยนะคะ หน้าต่างนี้นะคะก็จะเริ่มขั้นตอนการติดตั้ง Appserv นะคะ ให้ทุกคนกดคลิกที่ปุ่ม Next นะคะ ส่วนหน้าต่างนี้นะคะจะเป็นส่วนของการยอมรับเงื่อนไขโปรแกรมให้ทุกคนคลิกที่ปุ่ม I agree นะคะ ส่วนหน้าต่างนี้ให้ทุกคนเลือกตำแหน่งไฟล์นะคะ ที่จะติดตั้ง ถ้าไม่ต้องการเปลี่ยนตำแหน่งให้ทุกคนกดที่ Next ได้เลยนะคะ หน้าต่างนี้จะติ๊กรูปแบบการเขียนโปรแกรมไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไม่ต้องกดอะไรนะคะ จากนั้นเรากดที่ปุ่ม Next ได้เลยค่ะ หน้าต่างนี้นะคะ อันแรกให้ทุกคนเขียนคำว่า localhost นะคะ ส่วนอันที่2ให้ใส่อีเมลนะคะ จะเปลี่ยนเป็นอีเมลเราก็ได้หรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะคะ จากนั้นกดคำว่า next ค่ะ หน้าต่างนี้สำคัญมากนะคะ ให้ทุกคนตั้ง password และจดไว้ด้วยนะคะ ถ้าเราลืม password เราจะไม่สามารถเข้าไปที่ localhost ได้เลยนะคะ ให้เราตั้ง password ทั้งสองช่องให้เหมือนกันนะคะ ถ้าเราตั้งเสร็จแล้วเราก็กด install ได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้ทุกคนรอแป๊บหนึ่งนะคะ โปรแกรมจะติดตั้งให้เราค่ะ หน้าต่างนี้ให้ทุกคนคลิกคำว่า finish นะคะ หลังจากติดตั้ง Appserver เสร็จนะคะ ให้ทุกคนเข้าไปทำการตรวจสอบว่าแอปที่เราติดตั้งไปใช้งานได้หรือไม่ ให้ทุกคนคลิกที่ไฟล์นะคะ คลิกที่ Drive C ค่ะ แล้วจะมีโฟลเดอร์นะคะ โฟลเดอร์ Appserv เพิ่มเข้ามานะคะ เมื่อเราเจอโฟลเดอร์ Appserv เรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราจะทำการเช็คนะคะว่าสามารถเข้า localhost ได้หรือเปล่านะคะ ให้เราเข้า Google Chrome นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า localhost นะคะ ก็จะขึ้นหน้าต่างนี้นะคะ ให้ทุกคนคลิกที่ PHP MyAdmin Database นะคะ Username นะคะ ให้ทุกคนใส่คำว่า root นะคะ ส่วน password ให้ใส่ตามที่เราป้อนไว้เลยนะคะ นี่นะคะ ถ้าขึ้นหน้าต่างนี้ก็แสดงว่าเราสามารถใช้งานได้นะคะ วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ